ผู้ใช้งานสามารถเข้าใช้งานเมนูระบบเงินอุดหนุน PSIS เพื่อตรวจสอบรายงานประจำปี รายงานประจำเดือน และรายงานเงินอุดหนุนสถานศึกษาได้ ระบบจะให้ระบุชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ หากต้องการตรวจสอบรายงานประจำปี คลิกปุ่ม รายงานประจำปี หากต้องการตรวจสอบรายงานประจำเดือน คลิกปุ่ม รายงานประจำเดือน หากต้องการตรวจสอบรายงานเงินอุดหนุนสถานศึกษา คลิกปุ่ม รายงานเงินอุดหนุนสถานศึกษา